ก็ตอนสอบเข้ามา TCAS ก็ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของวิศวะคอมจุฬาครับ ยังเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 4.00 อยู่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเด็กวิศวะคอมคนหนึ่งแล้วกันเนาะเด็กวิศวะคอมจุฬาที่แบบว่าตึงๆเลยก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อกิติทัศน์ตันติศักดิ์ครับ ก็ชื่อเล่นชื่อบิวครับ ตอนนี้ก็เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 วิศวะคอมจุฬาครับ Achievement ก็แบบว่าก็ตอนสอบเข้ามา TCAS ก็ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของวิศวะคอมจุฬาครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ ก็ได้ยังเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 4.00 อยู่ครับ
ว้าวมากเนาะโอเค <laughs> ไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยก็ประมาณนี้เนาะคะแนนที่หนึ่งของ TCAS ทั้งประเทศเลยใช่ตอนนี้ก็ได้เกรดเฉลี่ย A ล้วนเนาะ 4.00 มา2 ปี ปีหนึ่งกับปีสองใช่โอเคคำถามต่อไปแล้วกันว่าทำไมถึงเลือกเข้าวิศวะคอม
ก็ความจริงตอนอยู่ม.4 มันจะมีแบบทุกคนน่าจะรู้จักแบบสอวน ซึ่งตอนนั้นก็ลองเข้าแบบสอวนคอมพิวเตอร์มาแล้วก็ได้ไปค่ายหนึ่งค่ายสองอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นก็เริ่มเป็นจุดแรกที่ทำให้ชอบคอมพิวเตอร์เพราะแบบว่าการเขียนโปรแกรมมันคือการแบบ คิด logic บางอย่างออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ ก็ถามรุ่นพี่หลายคนแล้วรุ่นพี่ก็บอกเออสายเนี้ยมันก็กำลังมาด้วยมันแบบว่ามีอนาคตการเติบโตในด้านสายงานนี้มันก็ค่อนข้างสูงแบบเป็นไปได้โอกาสดี ครับก็เลยเลือกเข้าวิศวะคอม
แล้วถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเรียนผ่านมาแล้วอยู่วิศวะคอมมา2 ปีแล้วถ้าย้อนกลับไปได้ยังจะเข้าไหมแล้วทำไมถึงแบบเออยังเข้าอยู่
ก็ยังเข้าอยู่เพราะว่าแบบก็ยิ่งเข้ามาเรียนแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าเออมันใช่ทางเราจริงๆเพราะว่าแบบวิชาเรียนก็คือเหมือนพอชอบปุ๊บมันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ทำได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะตัดสินใจถูกแล้วครับ
ดีมากเลยชีวิตเนาะได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบด้วย <laughs> โอเคค่ะก็เดี๋ยว move ไปทางสไตล์การเรียนดีกว่าเนาะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบ วิชาคอมใช่ไหมแล้วทีนี้มีวิชาที่ไม่ชอบบ้างไหม
ถึงในสายคอมเหรอ อืมความจริงก็ไม่ค่อยชอบพวกวิชาที่เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เพราะแบบวิศวะคอมมันต้องเรียนฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนมันต้องใช้ความจำในระดับหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบสายฮาร์ดแวร์เท่าไหร่
แล้วทีเนี้ยไม่ชอบใส่ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมแต่ว่าทำไมยังได้เกรดสี่อยู่แบบอะถ้าเราไม่ชอบวิชาเนี้ยแล้วเราอ่านมากขึ้นไหมหรือว่าอยากจะโยนโยนมันทิ้งไป
ก็ความจริงก็อ่านเท่าๆกับวิชาอื่นมันเหมือนแบบ ก็คือก็ตั้งใจทุกวิชาแบบว่าตอนอ่านหนังสือตอนเรียนก็ตั้งใจทำทุกวิชาแต่แบบว่าคือมันก็ไม่ได้ชอบที่จะทำแบบว่าถ้านั่งอ่านนานๆมันก็ไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังพอทำได้อยู่
อืม โอเคแล้วแบบเนี้ยถ้ามันมีคนแบบเออเราอะไม่ชอบวิชานู้นนี่นั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วมันหมดไฟที่จะอ่านแล้วมันทำยังไงให้แบบไฟพวกนั้นกลับมาฉันต้องอ่านให้จบอะทำไงให้ฝืนอ่านให้จบไปได้
ความจริงก็อย่างแรกก็อาจจะแบบอยากรักษาระดับผลการเรียนไว้ด้วยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แบบยังพยายามตั้งใจเรียนในวิชาที่ไม่ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นม.ปลายก็คงเทไปแล้ว <laughs> แต่นี่มันเหมือนแบบมันก็คงต้องพยายามรักษาไว้แต่แบบว่าความจริงก็มีบางครั้งที่แบบหมดไฟไม่อยากอ่านอะไรเงี้ยก็พักจากอันนั้นไปเลยไม่อยากทำก็ไม่ทำแต่ว่าแบบพอมันใกล้ๆสอบจริงๆสุดท้ายแบบข้างในตัวเรามันก็จะพยายามบังคับให้เรากลับมาอ่านอยู่ดีความจริงก็ถ้าหลายคนไม่ชอบอาจจะต้องแบบพยายามหาจุดที่มันสนุกความจริงอย่างแบบวิชาที่ไม่ชอบอ่ะมันก็มีจุดที่มันสนุกของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าหามันเจอแล้วก็เราจะรู้สึกว่ามันก็มีความสุขขึ้นนิดนึงตอนจะเรียนครับ
เป็นเทคนิคที่สุดยอดมากนะเป็นคนที่แบบเป็นสายไหนสายดองหรือว่าสายแบบขยันอยู่ตลอดเวลาอ่านตลอดเวลาหรือว่าอ่ะค่อยอ่านใกล้สอบ
ค่อนไปทางสาย ไม่ดองแบบว่าขยันมากกว่าเพราะแบบว่ารู้สึกว่าถ้าดองแล้วกลัวว่าพอเราไปอ่านใกล้ๆสอบมันจะแบบกระชั้นทุกอย่างมันกระชั้นแล้วแบบว่าความรู้ที่เราซับเข้าไปได้มันก็จะน้อยลงก็เลยพยายามที่จะแบบคือถ้าเขาสอนก็พยายามจะเรียนในคาบหรือว่าถ้าไม่เรียนก็พยายามที่จะเรียนคลิปให้มันจบไวๆไม่แบบไม่ดองไว้หลายๆชั่วโมง
คนละเรื่องกันเลยเนาะ <laughs> โอเคก็แล้วถ้าแบบ มีวิชาไหนที่มันอ่านไม่ทันจริงๆนี่จะพยายามแบบเค้นอะไรออกมา
ความจริงถ้าอ่านไม่ทันจริงๆก็ต้องพยายามที่จะกลับไปนั่งดูที่จดมาว่าแบบว่าอาจารย์เขาเน้นตรงไหนคือบางวิชาเขาจะพูดเลยว่าแบบอันนี้ออกสอบอะไรเงี้ยก็พยายามอ่านแค่ตรงนั้นไปแบบว่าก็จะทิ้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางอันออกเนี่ยแล้วก็เอาแค่จุดที่มันเป็นคอของวิชาจริงๆ
แล้วแบบเนี้ยแบบหนึ่งวันก่อนสอบจะอ่านทวนทำแบบฝึกหัดหรือไม่อ่านหรือทำยังไง
ก็ความจริงนี่ชอบทำแผนช่วงใกล้อ่านหนังสือเช่นแบบว่าโอเคหนึ่งอาทิตย์จะสอบแล้วก็จะทำแผนว่าแบบว่าวันนี้ควรจะอ่านอะไรแบบว่าวันนี้จะต้องทำโจทย์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่วันก่อนสอบก็ จะช่วงเช้าก็จะอ่านเนื้อหาแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะทำโจทย์แต่ว่าก็จะพักเร็วแบบว่าแค่สักเย็นๆก็จะเลิกแล้วไม่อ่าน ก่อนสอบเกิน
เขาแบบเขาตัวเขาเองนะจะหนึ่งวันก่อนสอบจะแบบแทบไม่แตะ ไม่เลยแบบไม่อยากยุ่งเลย
มีเพื่อนที่ก็มีเพื่อนเราที่ทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่แบบว่าความจริงมันไม่มีวิธีไหนที่ผิดเลยเพราะว่ามันแบบทำยังไงมันก็ถูกแบบถ้าอันนั้นแล้วโอเคกับแบบนั้นสบายใจที่จะทำอะไรเงี้ยก็ไม่ผิด
เขาอะเคยแบบพยายามเหมือนตอนปีหนึ่งอะที่ต้องเก็บเกรดฟิสิกส์ใช่ปะแล้วเขาอะพยายามอ่านยันแบบหยดสุดท้ายเลยแต่พอไปทำจริงๆอะมันแบบสมองตื้อมันทำไม่ได้เลยเคยแบบบิวเคยแบบทำอ่านอย่างนั้นไหมยันหยดสุดท้ายไหมแล้วมันเป็นยังไง
ไม่เคยคือแบบเคยทำตอนแบบสักประมาณมต้นอ่ะแบบว่าที่มาอ่านแบบว่าก่อนสอบสัก2-3 ชั่วโมงเนี่ยแต่ก็คือรู้สึกว่ามันก็จะทำไม่ได้เพราะตอนนั้นมันมัธยมมันก็จะต่างจากมหาลัยนิดนึงก็รู้สึกว่าคือถ้ามันกระชั้นเกินแบบว่า มันเหมือนสมองเราไม่ได้พักแล้วต้องไปสอบอ่ะมันก็จะไม่ fresh ไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ยความจริงคืออ่านหรือไม่อ่านก็ได้ก่อนวันหนึ่งแต่แบบว่ารู้สึกว่าถ้ายิ่งใกล้สอบอ่ะควรจะหยุดแบบว่ายิ่งวันไหน miracle ที่อ่านเสร็จตี 5แล้วสอบ9 โมงมันจะไม่ไหวเอาอ่ะรู้สึกนะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเคยสอบตกไหมเคยอะคะแนนแย่ๆหรืออะไรก็ได้แล้วก็แบบพอเรารู้สึกผิดหวังหรืออะไรเงี้ยเราจัดการกับความรู้สึกพวกนั้นยังไง
เคยสอบตกตอนม.ปลายแบบว่าตกเคมีกับการงานอาชีพ แต่ตอนนั้นก็เสียใจนิดนึงแบบว่าก็เฟลนิดนึงแบบว่าสอบตกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้จมกับมันอยู่นานก็พยายามกลับมาอ่านตั้งใจเรียนให้เยอะขึ้นในวิชาที่ตกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ทำได้
โอเคแล้วอะงั้นถามเผื่อคนที่อยากจะสอบเข้ามหาลัยหน่อยว่ามีการวางแผนอ่านประมาณไหนอ่านช่วงไหนเยอะช่วงไหนน้อยทำแบบฝึกหัดอะไรประมาณไหน
ที่คิดมาตลอดก็คือแบบว่าอย่างแรกคือต้องเข้าใจเนื้อหาก่อนว่าแบบว่าเนื้อหาที่จะออกอ่ะมันประมาณไหนคืออย่าพยายามที่จะแบบมุ่งไปทำโจทย์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเรายังพื้นฐานไม่แน่นอ่ะมันก็จะทำโจทย์ได้ไม่แบบมีประสิทธิภาพบางอันก็อาจจะทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างแรกคือควรเริ่มที่จะเข้าใจเนื้อหาทุกอย่างก่อนว่าแบบว่าออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ค่อยๆไปทำโจทย์คิดว่าถ้าเข้าใจเนื้อหาแล้วให้พยายามทำโจทย์เยอะๆเพราะรู้สึกว่าทำโจทย์เยอะๆมันช่วยจริงๆ
อืมอืม งั้นถามไปถึงแบบว่าอนาคตเลยละกันว่ามองตัวเองไว้ว่าอยากจะทำงานไปสายไหนแล้วก็อยากแบบเอออยากทำที่นี่ก่อนหรือว่าเรียนต่อหรือว่าอะไรยังไง
ที่ดูไว้คือสายแบบว่าเป็นด้าน Data Science ที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากลองฝึกงานดูก่อนปี3ขึ้นปี4ก็ฝึกงานด้าน Data ดูก่อนว่าเราชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบนี่เคยฝึกงานสายแบบ Full Stack ที่เป็น Web Dev อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบยังไม่ถูกใจจริงๆนะอยากลองหลายๆสายดูก่อนแล้วจะได้มาเปรียบเทียบแต่ว่าพอจบไปก็ยังไม่รู้ว่าแบบว่าควรเรียนต่อดีไหมอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบตัดสินใจใกล้ๆอีกทีว่าแบบว่ามันมีทุนหรือมันมีโอกาสอะไรที่เข้ามาบ้างไหม
ก็มีบางคนนะพูดว่าคนเก่งไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะคิดเห็นยังไงกับคำพูดนี้
ก็อาจจะจริงสำหรับบางคนคือก็คือรู้สึกรู้จักบางคนเหมือนกันที่แบบว่าเก่งมากเขาก็ต้องอ่านนะแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้อ่านหนักเท่าเราเพราะนี่รู้สึกว่าเป็นคนอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะแบบว่าเอาปริมาณเข้าสู้เอาแบบจำนวนชั่วโมงเข้าสู้แต่แบบว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบว่าไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากแต่ว่าแบบ เขามีวิธีที่จะแบบเข้าใจแล้วก็วิธีที่จะจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้รู้สึกว่าก็เก่งเท่ากันทั้งที่ใช้เวลาอ่านหนังสือน้อยกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแสดงว่าคำพูดมันก็ไม่ผิดซะทีเดียว
แล้วอย่างเงี้ยแบบเห็นภาพตัวเองว่าเป็นคนเก่งไหมเพราะว่าแบบหลายๆคนก็โอ๊ยเทพบิวเก่งมากเราคิดว่าแบบยังมีตรงไหนที่แบบเราอยากเพิ่มหรือไปต่ออีกไหม
ความจริงก็ไม่ได้มองว่า ตัวเองเก่งมากเพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่าใช้เวลาเยอะมากกว่าในการอ่านหนังสือไม่ใช่เป็นคนที่แบบอ่านแป๊บนึงเข้าใจอย่างเงี้ยแต่แบบรู้สึกว่าที่ทำได้ดีเพราะว่าทุ่มเทไปกับมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่อยากพัฒนาตัวเองขึ้นเหรอก็แบบว่าคือรู้สึกว่าตัวเองอะรู้เรื่องเรียนแบบว่าเนื้อหาในการเรียนเยอะแต่ว่าแบบความรู้ที่มันต้องเอาไปทำงานจริงๆอะมันอาจจะยังไม่รู้เยอะขนาดนั้นความจริงก็อยากรู้ความรู้ที่จะต้องเอาไปใช้ในตอนทำงานจริงให้เยอะขึ้นประมาณนี้
โอเคเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ งั้นเขาขอข้ามไปเกี่ยวกับหมวดแบบว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตดีกว่า โอเค คือเขาอะถามก่อนที่จะมาสัมบิวอะเขาถามหลายคนมากเลยว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบิว แล้วสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันทุกคนคือได้นอนไหม นอนกี่โมงตื่นกี่โมง
ความจริงรู้สึกว่าเป็นคนนอนเยอะเพราะว่านอนแบบปกตินอนถ้าไม่มีงานอะไรเป็นพิเศษก็จะนอนสักสามทุ่มครึ่ง ตื่นก็ตื่น6 โมง7 โมงก็รู้สึกว่าน่าจะนอนน่าจะนับว่านอนเยอะไหม ก็เยอะ <laughs> นอนเยอะนอนเยอะ
แล้วอย่างเงี้ยอะมีแบบว่าเห็นเป็นคนเรียนเยอะนอนก็เยอะแล้วมีเวลาว่างบ้างไหมเวลาว่างเอาไปใช้ทำอะไร
ความจริงก็มีเวลาว่างมีเล่นเกมเล่นแบบเกมคอมเกมโทรศัพท์แล้วก็ชอบอ่านนิยาย แล้วก็แบบถ้าวันไหนว่างจริงๆก็จะไปแบบเล่นกีฬากับเพื่อนมปลายอะไรเงี้ยแบบว่าเตะบอลตีแบด
คือบิวมีมากกว่า24 ชั่วโมงเหรอ <laughs> เออทำไมดูเวลาเหลือเยอะจังแล้วแบบเนี้ยจัดเวลายังไงให้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ตัวเองอยากทำ
คือรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่ม.1คือแบบว่าจะชอบมี สมุดจดสมัยก่อนก็จะเป็นสมุดจดว่าแบบว่าต้องมีอะไรทำบ้างแล้ววันนี้มีแบบวันนี้มีนัดประชุมไหมวันนี้มีงาน deadline อะไรต้องส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น Notion คือแบบก็มันเรียง priority งานได้ว่าแบบอันไหนสำคัญอันไหนที่จะแบบใกล้ส่งแล้วเงี้ยก็พยายาม list เอาไว้แล้วก็พยายามเก็บงานให้ได้บางส่วนที่สำคัญก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบ่งเวลาให้ตัวเองพักบ้างในแต่ละวัน
แบบเนี้ยแปลว่าไม่ใช่แบบว่าพอเราเหลือเวลาวันเนี้ยเราจะอัดเอางานพรุ่งนี้มาอัดแบบเนี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่แต่ความจริงก็คือถ้ามันเหลือเวลาว่างในวันนั้นก็พยายามเอามาทำได้เลยแบบว่าเป็นคนสายประมาณว่าแบบถ้าว่างก็อยากเอางานมาเคลียร์ๆไว้ก่อนแล้วจะได้แบบพักยาวๆทีเดียวอะไรเงี้ย
อยากให้บิวแบบแนะนำว่าจากที่บิวเคยผ่านมาอยากฝากอะไรกับน้องประมาณว่ายังหาตัวเองไม่เจอว่าอยากเข้าคณะนี้ไหมสองว่า อ่านแล้วมันแบบดูไม่คืบหน้าเลยคะแนนดูไม่ดีเลยหรือว่าแม้แต่คนที่ซิ่วมาว่าแบบฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอะอยากฝากบอกอะไรนะ
ขั้นแรกคือแบบว่าอาจจะต้องหาให้เจอก่อนว่าแบบว่าเราชอบอะไรจริงๆอะไรเงี้ย ความจริงมันก็ยากแหละมันพูดเหมือนง่ายแต่ว่ามันยากจริงๆแบบว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราชอบปุ๊บมันก็เหมือนเรามีเป้าหมายหลักหมุดที่ชัดเจนว่าแบบว่าโอเคเราจะต้องมุ่งหน้าไปทางไหนอะแล้วแบบ เราจะต้องอ่านหนังสืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือพอเป้าหมายเราชัดอะไอ ระหว่างทางนั้นนะมันก็จะง่ายลงนิดนึงอะไรเงี้ยส่วนคนที่แบบกำลังอ่านหนังสืออยู่ก็แบบว่าอยากให้ตั้งใจคือเข้าใจว่าแบบว่าอย่างตอนเข้าม.ปลายคือเข้าใจจริงๆว่ามันเหนื่อยแบบเหนื่อยโคตรจริงๆเพราะว่านั่งอ่านยาวๆมันไม่ไหวแบบมันเหนื่อยมากก็แบบว่าก็ควรที่จะต้องแบบให้เวลาตัวเองบ้างให้เราได้พักผ่อนไปทำสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับมาอ่านอะไรเงี้ยความจริงวางแผนไว้ว่า ช่วงเดือนนี้ควรทำอะไรช่วงสัปดาห์นี้ควรทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเหมือนกัน แล้วก็สำหรับน้องปีหนึ่งที่เลือกภาคเหรอก็แบบว่าก็เหมือนกันก็คืออยากให้หาตัวเองให้เจอว่าแบบว่าชอบภาคไหนอยากเข้าภาคไหนอะไรเงี้ยแล้วก็คือปีหนึ่งมันก็ยากมันมีวิชาแบบ ฟิแคลเคมีอะไรเงี้ยก็ พยายามทำโจทย์เยอะๆเพราะรู้สึกว่าไอการทำโจทย์เยอะๆเนี่ยมันช่วยจริงๆมันมีโครงการแบบพี่ที่มาสอนน้องอะไรเงี้ยมากมายเงี้ยก็แบบว่าไปเข้าร่วมแล้วก็ทำโจทย์จากตรงนั้นเนี่ยคิดว่ามันช่วย
งั้นก็ขอบคุณมาก <laughs> วันนี้ที่มาก็โอเคหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ข้อคิดได้ประโยชน์จากการที่มานั่งฟังเราพูดคุยกันวันนี้เนาะจากที่หนึ่งวิศวะคอมนะโอเคค่ะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
<laughs> ด้วยนะคะโอเควันนี้พวกเราไปละค่ะ